สวัสดีค่ะ ดวงนะคะตามลัคนาราศีนะคะสำหรับเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแล้วนะคะ ถ้าเกิดนะคะใครที่ไม่ทราบลัคนาของตัวเองแล้วอยากจะทราบอยากจะดูดวงกับโยโกะนะคะก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะที่ Yoko's World นะคะทางไลน์นั่นเองค่ะ Yoko's World นะคะ Y O K O S นะคะ W O R L D นั่นเองค่ะสามารถนะคะที่จะนัดนะคะและดูทาง FaceTime หรือว่านัดเจอนะคะที่บ้านสำโรงสุขุมวิท เจ็ดสิบหก นะคะหรือว่าที่ Pizza Foresta Keto Class นะคะตรงนางลิ้นจี่นะคะแต่ณตอนนี้เนี่ยอาจจะต้องเช็คกันวันต่อวันนิดนึงเพราะว่ายังมีสถานการณ์โควิดอยู่นะคะเรายังต้องระวังนะคะกาดอย่าเพิ่งตกกันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้กับโยโกะเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะหรือว่ากดติดตามนะคะทาง YouTube นี้นะคะ รวมถึงทาง TikTok นะคะโยโกะก็จะมีเอ่อ Oracle เสี่ยงทายเอาไว้ให้ท่านด้วยนะคะก็เข้าไปลองกดดูกันได้นะคะกดติดตามกันได้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับโยโกะด้วยค่ะขอบคุณนะคะแล้วก็มีอีกนะคะก็คือทาง ไอ เอ็น เอ็น นะคะทางนั้นก็จะเป็นเอ่อเป็นดูตามไพ่ Oracle ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าไปติดตามดูกันได้นะคะรวมถึงยังมีนะคะเว็บไซต์นะคะ Journey Journal ยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะก็จะมีนะคะ หมอดูหลายท่านนะคะแล้วก็มีสิ่งที่น่าสนใจนะคะอยู่ในเว็บไซต์ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้แล้วก็ ติดตามข่าวสารกันจากทางนั้นกันด้วยนะคะยังไงก็ฝากด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ こんにちは、高野陽子です。にせんにじゅういちねんさんがつのタイ式星占いです。これは星座占いなんですけれども、星座を出すのに生まれた場所と生まれた時間が必要となります。占いに関する、あの、鑑定に関するお問い合わせはご気軽にラインの方までよろしくお願いします。ラインはヨーコワールドまでよろしくお願いします。ヨーコワールドワイオーケーオーエスダブリューオーアールディーです。เริ่มกันเลยนะคะ ราศีเมษค่ะ ชาวราศีเมษนั้นนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยมักจะมีอะไรมากระทบจากรอบด้านนะคะ ทำให้มีความหงุดหงิดใจได้ง่าย หรือว่าฉุนเฉียวอะไรได้ง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องควบคุมอารมณ์นะคะ ให้ได้มากที่สุดแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองเพื่อที่จะผ่านพ้นไปให้ได้ค่ะ โอฮิซึจิซะ今月は周りに刺激されてイライラしやすい時です。感情的にならずに平常心で乗り切りましょう。ราศีพฤษภค่ะ ราศีพฤษภนั้นนะคะ ช่วงนี้มักจะต้องดิ้นรนนะคะ กับสิ่งที่เป็นปัญหาอยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าแก้ไขอย่างจริงจังนะคะ ก็มักจะได้รับการแก้ไขได้ค่ะ การงานของท่านนะคะ ก็มักจะมีคนนะคะ เห็นความสำคัญหรือว่าจะรับอะไรที่สำคัญขึ้นด้วยค่ะ การเงินก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ โอชิซะ厄介な今問題となっていることと真剣に向き合えば解決できます。そして仕事でも高評価を得て金運も良くなります。ราศีเมถุนค่ะ ราศีเมถุนในช่วงนี้นะคะ มักจะมีคนมาอาสาช่วยเหลือนะคะ แล้วก็จะสำเร็จได้ด้วยการช่วยเหลือของผู้อื่นด้วยค่ะ แต่จะมีคนเข้ามาหาเรื่องท่านได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องระวังดีๆนะคะ แล้วก็ระวังของหายหรือว่าลืมของเอาไว้ด้วยค่ะ 双子座。周囲の協力で物事は進みます。しかし、誰かに絡まれる暗示。なくし物、忘れ物にも十分気をつけてください。ราศีกรกฎ ราศีกรกฎในช่วงนี้นะคะ มักจะต้องไปรื้อฟื้นนะคะ หรือว่าไปปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ ในสิ่งที่เคยทำมาแล้วนะคะ เอามาปรับปรุงทำใหม่นั่นเองค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าเจ้านายนั้นนะคะ มักจะสนับสนุนช่วยเหลือดีค่ะ การเงินของคุณก็ดีด้วยนะคะ カニ座。諦めていたことに再挑戦する時です。上司や目上からの協力も得て前進するチャンスでもあります。金運にも恵まれていますよ。ราศีสิงห์ค่ะ ราศีสิงห์นะคะในช่วงนี้นะคะ คนกันเองก็มักจะสนับสนุนช่วยเหลือท่านดีนะคะ แล้วจะมีการติดต่อนะคะ การค้าการขายหรือว่าติดต่อทางธุรกิจนะคะ จากต่างที่ต่างถิ่นได้ค่ะ 獅子座。周囲からも協力されて、遠方からの仕事の依頼や取引も入って、新しい道も開けて、新しい経験もできることでしょう。ราศีกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะคะ หรือเรื่องอะไรที่รู้สึกว่ามีปัญหานะคะ ลองปรับเปลี่ยนนะคะ วิธีการหรือว่าปรับเปลี่ยนอะไรดูนะคะ ก็มักจะดีขึ้นค่ะ และจะมีคนนะคะ เห็นความสำคัญหรือว่าความสามารถอะไรของท่านเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ 乙女座。仕事などで行き詰まりを感じましたら、何か変化を起こしてみましょう。変わることで、あの、少しずつ良くなっていきますし、才能も、あの、発揮できて、周りからも信頼されるようになります。ราศีตุลค่ะ ราศีตุลนั้นนะคะ มักจะมีอะไรนะคะ มาทำให้โมโหนะคะ หรือว่าฉุนเฉียวนะคะ จนเราแสดงกริยาท่าทางอะไรออกไปนะคะ แสดงอาการอะไรออกไป ทำให้เสียภาพพจน์ได้นะคะ จะต้องระวังให้มากๆเลยค่ะ天秤座。イライラすることが多くなりそうです。無意識な言動は敵を作ってしまう他にも、悪い印象が残ってしまいますので、十分気をつけましょう。ราศีพิจิกค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ให้ระวังโรคเก่าๆนะคะ หรือว่าโรคที่เคยเป็นมาแล้วนะคะ จะกลับมากำเริบได้นะคะ แล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่คนมักจะแปลเจตนารมณ์ของเราผิด หรือว่าเข้าใจเราผิดได้ง่ายๆค่ะ เลือกใช้คำพูดนะคะ ในการต่อรองหรือตกลงด้วยค่ะ แล้วก็จะต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ ในการทำสัญญาอะไรด้วยนะคะ さそり座。古い病気またはかかったことのある病気には気をつけましょう。また、あの、誤解されやすい時でもありますので、言葉を選んで発言するようにしましょう。契約や取引も慎重に行ってください。
ราศีธนูค่ะ ช่วงนี้นะคะมักจะหงุดหงิดใจอะไรนะคะ หรือว่าบริวารนะคะสัตว์เลี้ยงจะทำอะไรให้เสียหายได้ทำให้หงุดหงิดใจนะคะ แต่ว่าการงานกลับดีค่ะ มักจะได้รับความนิยมนะคะ ความชื่นชมอะไรนะคะจากลูกค้าได้นั่นเองค่ะ หรือถ้ามีเจ้านายนะคะ เจ้านายนั้นมักจะเอ็นดูนะคะ แล้วก็ ชื่นชอบชื่นชมอะไรท่านได้ค่ะ いて座。家族、身近な方にイライラすることもありますが、仕事は効率的です。特にお店を持っている方は人気も出てきそうですよ。会社勤めの方は上司に可愛がられるでしょう。ราศีมังกรค่ะ ราศีมังกรในเดือนนี้นะคะ มักจะมีปัญหาที่เกี่ยวกับการงานอะนะคะ ในที่ทำงานอะไรนะคะ ทำให้จุกจิกกวนใจเนาะ แล้วก็มักจะไม่ลงรอยอะไรกันได้ง่ายๆอะนะคะ น่าจะถึงกลางเดือนเลยล่ะค่ะ ก็คงต้องค่อยๆแก้ปัญหานะคะ ทีละจุดนะคะ อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็ค่อยๆจัดการไปทีละเรื่องค่ะ ヤギ座。今月は不平不満が多くなりそうです。特に仕事関係者や仕事場でのトラブルが中旬まで続きそうです。少しずつ対処していきましょう。ราศีกุมค่ะ ราศีกุมในช่วงนี้นะคะ มักจะผิดใจหรือว่าขัดใจนะคะกับ คนที่ทำงานนะคะที่ใกล้ชิดหรือว่าสถานที่ติดกันได้ง่ายๆนะคะ จะมีความเครียดมีความกังวลใจอะไรเกิดขึ้นได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็สุขภาพเนี่ยก็จะไม่ค่อยดีด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ดูแลสุขภาพร่างกายของเราให้ดีก่อนนะคะ รักษาจิตใจของเราให้ดีก่อนดีกว่านะคะ水瓶座。職場での隣人トラブルで不利になってしまいそうです。気持ち的にもめいってしまって、ちょっと精神的な疲労回復をするために十分あの休養をとって気持ちに余裕を持つようにしましょう。ราศีมีนค่ะ ชาวราศีมีนนะคะ ในช่วงนี้นะ การเงินนะคะ การเสี่ยงโชคให้ผลดีนะคะ แต่ค่ะ แต่มักจะมีใครนะคะ เข้ามานะคะ ชักชวนลงทุนอะไรนะคะ ใน ใน ในสิ่งสิ่งนั้นเนี่ย เอ่อ จะเป็นการเสี่ยงนะคะ มากเกินไป เสี่ยงที่จะเสียทรัพย์นะคะ หรือว่าถูกหลอกได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จะต้องระวังให้มากนะคะ 魚座。魚座は金運よし、くじに当たる確率も高くありますが、うまい話にはリスクがありますので、あの、それには気をつけてください。จบลงแล้วนะคะ ทั้ง สิบสอง ราศีแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่เดือนหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ 2021年さんがつのタイ式星占いでした。じゅうに星座すべて終わりました。また来月お会いしましょう。ご覧いただきましてありがとうございました。